มาและจ้าซองลับอาจารย์เต้ยฝ่าวเบิงฝ่าวหา lottery เด้อพี่น้องเด้อ สวัสดีจ้าพี่น้องป้องปายสุภูสุคนต้อนรับเข้าสู่ช่องเกาะติดหวยดังมาแชร์นะจ๊ะก็มาพ้อกับแอดมินในวันอาทิตย์ที่สามสิบกรกฎาคมนะจ๊ะก็ใกล้เข้ามาแล้วนะจ๊ะกับโค้งสุดท้ายแอดมินก็ได้ไปรวบรวมแนวทางการเสี่ยงโชคตัวเลขเด็ดตัวเลขดังแนวทางคนดังเอามาแบ่งปันให้พี่น้องได้เบิ่งกันในเช่นเคยเนาะจ้ะสำหรับชุดนี้แอดมินก็ภูมิใจนำเสนอแนวทางซองลับอาจารย์เต้ยเนาะจ้ะต่อโดยแนวทางออมสินรัฐบาลไทยเจฟองเบียร์ตกท้ายโดยแนวทางของอาจารย์กรกาฬสินธุ์เด้อพี่น้องเด้อ ก่อนไปรับชมรับฟังแอดมินก็ขอกำลังแห่งใจจากพี่น้องสุปูสุคนเนาะจ้ะด้วยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเนาะจ้ะพี่น้องก็จะได้รับชมคลิปใหม่ๆกันเนาะจ้ะส่วนแอดมินก็จะได้มีกำลังแห่งใจในการทำคลิปต่อไปโดยการกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แอดมินจากพี่น้องสุภูสุคนนะจ้า เพื่อเป็นการบ่เสียเวลาเฮาก็ไปรับชมแนวทางกันเลยพี่น้องเริ่มต้นกันที่แนวทางของเจฟองเบียร์กันก่อนเลยจ้ะแนวทางออมสินเนาะจ้ะรัฐบาลไทยสามสิบเอ็ดกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกออมสินงวดนี้เพิ่นให้ตัวเด่นไปที่หลักแปดเด้อพี่น้องเด้อออมสินเด่นแปดจ้ะชุดสองโตให้มาแปดศูนย์ แปดสาม แปดหกเม็ดเดียวแปดสอง สามตัวเม็ดเดียวให้ไปที่เจ็ดสองแปด เจ็ดแปดหนึ่งและห้าแปดเจ็ดเด้อพี่น้องเด้อห้าแปดเจ็ดจ้ะแนวทางของออมสินเจฟองเบียร์จ้า ไปเบิ่งต่อกันที่แนวทางของรัฐบาลไทยเจฟองเบียร์กันต่อเลยจ้ะรัฐบาลไทยของแท้แน่นอนบ่หลอกบ่ลวงเนาะจ้ะสามสิบเอ็ดกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกงวดนี้ฟันหกเด้อพี่น้องเด้องวดนี้ฟันหกพอได้เป็นสายวิ่งสายรูดมากก็จัดไปเด้อจ้ะหลักหกชุดสองตัวที่ให้มากก็คือหกศูนย์ หกเจ็ด เจ็ดเก้าจ้ะหกศูนย์ หกเจ็ด เจ็ดเก้าเม็ดเดียวให้ไปที่หกเก้า สามตัวเม็ดเดียวให้ไปที่ศูนย์เก้าหกจ้ะต่อด้วยตัวรองหกเจ็ดหนึ่งและหกสองเก้าเลยพี่น้องเด้อหกเจ็ดหนึ่งและหกสองเก้า สามตัวเม็ดเดียวศูนย์เก้าหกเม็ดเดียวสองตัวหกเก้าจ้ะชุดรองหกศูนย์ หกเจ็ดและเจ็ดเก้าฟันหกจ้าแนวทางเจฟองเบียร์แคปไปเบิ่งจดไปเบิ่งกันนะจ้ามักกับฝากไปหาจัด lottery ติดเอาไว้เด้อพี่น้องกันพลาดกันตกรถเด้อพี่น้องเด้อ แอดมินรวบรวมข้อมูลมาให้แล้วก็ จัดไปเด้อจ้าอย่าให้เสียของพี่น้อง ไปเบิ่งต่อกันอีกหนึ่งแนวทางนะจ๊ะนั่นก็คือแนวทางของอาจารย์กรกาฬสินธุ์นะจ๊ะผลงานของเพิ่นก็ให้เขามาแล้วหลายงวดติดนะจ๊ะชุดไฟฟ้าย้อนหลังไปสองงวดงวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมเพิ่นให้เขาเลขท้ายสองตัวล่างหนึ่งหกนะจ๊ะแล้วก็งวดล่าสุดนะพี่น้องสิบหกกรกฎาคมเพิ่นก็ให้เขาเลขท้ายสองตัวล่างตรงๆนะจ๊ะนั่นก็คือหกสองแล้วก็ที่เขาบ่อยที่สุดก็เป็นตัวเด่นนะจ๊ะให้เขามาแล้วหกงวดติดนะจ๊ะตัวเด่น งวดนี้ตัวเด่นเพิ่นให้มาที่หลักสองกับหลักสามเด้อพี่น้องเด้อสองกับสามพอได้เป็นสายวิ่งสายรูดมักก็จัดไปเด้อจ้ะสองกับสามบ่เคบ่ค่อยพลาดนะพี่น้องตามต่อกันเลยเด้อพี่น้องเด้อแนวทางของอาจารย์กรกาฬสินธุ์ เฮามาเบิ่งต่อกันที่ชุดใบฝางเนาะจ้ะงวดสามสิบเอ็ดกรกฎาคมสองพันห้าร้อยสิบหกชุดนี้เพิ่นให้สามโตมาที่สามสองห้า สามสองหก สามสองเจ็ดแล้วก็เจ็ดสามห้าเด้อพี่น้องเด้อสามสองห้า สามสองหก สามสองเจ็ดและเจ็ดสามห้าชุดสองโตให้ไปที่สองห้า สองหกแล้วก็สองเจ็ดเนาะจ้ะหลักสาม สามห้า สามหกแล้วก็สามเจ็ดเด้อพี่น้องเด้อสามห้า สามหกแล้วก็สามเจ็ดอย่าลืมขึ้นเหนือล่องใต้นำเด้อพี่น้องเด้อแนวทางของอาจารย์กรกาฬสินธุ์เนาะจ้ะแล้วก็เลขฝันของเพิ่นเนาะจ้ะเพิ่นฝันได้สี่เก้าเด้อพี่น้องเด้อแอดมินก็มักคือกันฝากไปหาจัด lottery กันเด้อพี่น้องเด้อสี่เก้าเก้าสี่จ้ะ มาเบิ่งต่อกันที่แนวทางซองลับอาจารย์เต้ยกันต่อเลยจ้ะรัฐบาลไทยสามสิบเอ็ดกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกงวดนี้เพิ่นฟันไปให้ที่หลักเจ็ดเด้อพี่น้องเด้อฟันเจ็ดจ้ะชุดสองตัวก็คือสองเจ็ดและเจ็ดสามเลขมัดเดียวให้ไปที่หกศูนย์ สามโตให้ไปที่หกเจ็ดห้าจ้ามัดเดียวหกศูนย์เด้อพี่น้องสามโตหกเจ็ดห้าชุดสองโตสองเจ็ดและเจ็ดสามฟันเจ็ดแนวทางซองลับอาจารย์เต้ยแคปไปเบิงจดไปเบิงกันนะจ้ามักก็ฝากไปหาจัด lottery เอาไว้ได้อพี่น้องเด้อกันพลาดกันตกรถเด้อพี่น้อง มักไผชอบไผก็จัดไปเนาะจ้าสำหรับคนที่งบน้อยก็บ่ต้องตามหลายอาจารย์เด้อพี่น้องเด้อเน้นเฉพาะเฮาที่มักเนาะจ้าก็แล้วแต่ดวงบุญภาวาสนาของเฮานะพี่น้องว่าสิถูกบ่เนาะจ้าบ่ต้องไปคิดหยังหลายเนาะจ้ามักผู้ใดก็จัดผู้นั้นซื้อตามกำลังทรัพย์ซื้อตามพื้นดวงของเจ้าของเด้อพี่น้องเด้อมันจังสิถูกเนาะจ้า ท้ายนี้แอดมินก็ขอให้พี่น้องสุผู้สุคนโปรดใส่วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับรู้ข้อมูลอย่างมีสติเด้อจ้าเป็นเพียงแนวทางในการเสี่ยงโชคเด้อพี่น้องเด้อแล้วก็สนับสนุนการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นเด้อจ้าทางช่องบ่สนับสนุนการพนันหรือว่าสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดเด้อพี่น้อง และแอดมินก็ต้องขอขอบคุณแนวทางทุกอาจารย์ทุกๆสำนักนำเด้อจ้าแนวทางของเจ้ฟองเบียร์แนวทางอาจารย์กรกาฬสินธุ์แล้วก็แนวทางของอาจารย์เต้ยเนาะจ้ะ การลงทุนมีความเสี่ยงสูงพี่น้องก็ต้องพิจารณากันให้ดีๆเด้อจ้ะซื้อตามกำลังทรัพย์ซื้อตามพื้นดวงของเจ้าของเด้อพี่น้องเด้อจังจะถูกแอดมินก็ขอให้พี่น้องสุผู้สุคนโชคดีเฮงๆปังๆมั่นๆกันทุกคนเด้อจ้ะสำหรับคลิปนี้แอดมินก็ขอตัวลาพี่น้องเป็นซ้ำนี้ก่อนเด้อจ้าเดี๋ยวจังกลับมาพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีจ้า